คาเฟ่น้องใหม่ตกแต่งสไตล์บาหลี และยังมีชายหาดส่วนตัวด้วยค่ะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่า และนี่ก็จะเป็นจุดแรกค่ะ จุดทานข้าวของ The Oxygen ค่ะ เดี๋ยวแป้งร่ำจะพาเพื่อนๆไปดูข้างในกันค่ะ ตามมาเลย เวลาเดินเข้ามาก็จะเจอจุดนี้เป็นจุดแรกเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถถ่ายรูปได้สวยมากๆเลยค่ะ
คือร้านตกแต่งสวยมากๆ ถ้าใครมาช่วงเย็นๆได้นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วย คงจะฟินมากๆเลย แต่วันนี้น้องแป้งร่ำมาช่วงเช้าก็ยังมีโซนที่นั่งในร่ม ลมพัดเย็นสบาย อากาศไม่ร้อนอีกด้วย เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะครับว่าที่นี่เขามีอะไรกินกันบ้าง ที่นี่เขามีอาหารมากมายหลายชนิดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นของคาว ของหวาน อาหารทะเล เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรกินกัน
นั่นแหละเราก็กินอ้ามไป โอ้โหแลบลิ้นมาครับ
โอเค กินอิ่มกันแล้ว เดี๋ยวแป้งร่ำจะพาเพื่อนๆไปดูโซนต่างๆในร้านกัน แล้วก็ยังมีที่นั่งริมทะเลอีกด้วย จะบอกว่าที่นี่มีพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆ สามารถจุคนได้เยอะเลยทีเดียว และโซนรอบๆตรงนี้จะติดกับชายทะเลเลย ที่นั่งเยอะสุดๆ อย่างที่บอกไปว่าถ้าใครมาตอนเย็นๆ ดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วย มันคงจะสวยมากๆ สำหรับวันหยุดพักผ่อนแนะนำที่นี่เลย สถานที่สวยอาหารอร่อย ใครมาพัทยาก็อย่าลืมแวะมาที่นี่กันนะ รับรองได้ทานอาหารอร่อย และยังได้ถ่ายรูปสวยๆ ปังๆ กันแน่นอนสำหรับวันนี้ช่องแป้งร่ำ Style ไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องแป้งร่ำ Style ด้วยนะ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย